มาก 10 ปีผ่านไป ณ บ้านริมน้ำที่เมืองพิจิตร มีเศรษฐีที่มีลูกสาวสองคนคือ ตะเภาแก้วและตะเภาทอง ทั้งสองได้ออกไปเล่นน้ำ ชาละวันซึ่งโตเป็นหนุ่มแล้วได้มาเห็นเข้าจนรู้สึกถูกใจ จึงได้จับตัวนางตะเภาทองไป สร้างความวิตกกังวลให้กับเศรษฐีเป็นอย่างมาก เศรษฐีจึงรีบป่าวประกาศตามหาหมอจระเข้ให้มาช่วยจับชาละวัน หากใครทำได้ก็ยินดีจะให้รางวัลเป็นอย่างงาม พญาชาละวันมีเมียอยู่แล้วสองคนคือ วิมาลาและเลื่อมไลวัลย์ ซึ่งรู้สึกไม่พอใจกับชาละวันที่เอานางตะเภาทองมาเป็นเมียอีกคน แต่ก็ไม่สามารถขาดชาละวันได้ และชาละวันก็ไม่สนคำเตือนของท้าวรำไพว่าจะนำเคราะห์มาสู่ตน ไกรทองได้ล่องแพส่งสินค้าจากเมืองนนทบุรี และได้มาเห็นประกาศของเศรษฐี ก็สนใจรับอาสามาปราบชาละวัน โดยมีคู่แข่งคือเสี่ยเฮงเจ้าของฟาร์มจระเข้ที่หวังจะได้ตะเภาทองมาเป็นเมีย ไกรทองใช้มนต์ล่อชาละวันออกมา หวังจะใช้หอกแทงชาละวัน แต่หอกธรรมดาทำอันตรายชาละวันไม่ได้ ก่อนที่ไกรทองจะถูกชาละวันเล่นงาน